สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ในช่อง FFA Channel นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปทำเค้กง่ายๆนะคะ เป็นเค้กฟันโอนึ่งหรือใครจะใช้เป็นโอริโอก็เรียกว่าเค้กโอริโอนึ่งกันได้เลยนะคะ วัตถุดิบเพียงแค่2อย่างเท่านั้นค่ะ ก็คือนม จะใช้เป็นนมอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นนมจืดนมช็อกโกแลตได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่2นะคะ ก็จะเป็นฟันโออย่างนี้เลย ฟันโอนะคะ จะใช้เป็นรสอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัดนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็เราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบเพียงแค่2อย่าง ง่ายๆเลยนะคะ ในการทำเค้กครั้งนี้ ไม่ใช้แป้งไม่ใช้ไข่แล้วก็ไม่ใช้เนยเลยนะคะ อยากรู้ว่าทำยังไง ไปดูกันเลย เอาละค่ะ อย่างที่พูดไปต้นคลิปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำเค้กฟันโอนึ่งหรือเค้กโอริโอนึ่งนะคะ เพียงแค่ใช้วัตถุดิบ2อย่างเท่านั้นนะคะ ในการทำนี่ก็คือ ฟันโอนะคะ หรือใครจะใช้เป็นโอริโอก็ได้นะคะ ในที่นี้เฟิร์นใช้ฟันโอทั้งหมด 14 ชิ้น จะเป็นฟันโอรสอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ นมนะคะ นมนี้จะใช้เป็นนมจืดหรืออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัดนะคะ นมสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้เป็นนมจืดนมช็อกโกแลตอะไรก็ได้นะคะ ค่ะต่อมานะคะ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปทำขนมกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นฟันโอนะคะ ที่เราทำการแกะออกมาจากซองแล้วนะคะ ก็เราจะมาแยกเขานะคะ ก็คือเราจะนำตัวครีมนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อขนมออกจากกันนะคะ ก็คือเราจะทำการ เอาเนื้อครีมนะคะ ออกจากตัวขนม เอาออกทั้งหมดเลยนะคะ จนครบ 14 ชิ้นนะคะ แยกเขาออกจากกัน ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้นะคะ แยกออกจากกันเนาะ แล้วก็เราจะนำขนมที่แยก ออกมาจากตัวครีมนะคะ แบบนี้ เราจะนำเขาไปบดนะคะสำหรับใครที่มีเครื่องปั่นนะคะ อยากให้เนื้อขนมมีลักษณะที่มีเนื้อเนียนนะคะ ก็สามารถ เอาขนมไปปั่นได้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ขนมนะคะ ใส่ถุงนะคะ ทุบๆๆๆได้แทนนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็ หลังจาก ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ นี่คือตัวขนม ที่เฟิร์นทำการปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่นะคะ ก็คือนมนะคะ ที่ใช้ในการทำเนาะ เฟิร์นใช้นมทั้งหมด 130 ml นะคะ หรือประมาณ 10 ช้อนโต๊ะตัวนี้ได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่มีถ้วยตวงนะคะ ก็สามารถใช้เป็น ช้อนแบบนี้แทนก็ได้ค่ะ 10 ช้อนนะคะ ในการตวงนมนะคะ อันนี้ 130 ml นะคะ ที่เฟิร์นใช้ในวันนี้ เราจะทำการผสมเขาเลยนะคะ ก็คือเราจะเทนมลงไปเลยในขนมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำการคนเขานะคะ คนนะคะ ให้เขาเข้ากัน ก็ทำการคนไปเรื่อยๆนะคะ จน เนื้อขนมกับนมนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน เอาละค่ะ หลังจากที่เราคนให้เขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำพิมพ์นะคะ ที่เราเตรียมไว้ในการที่เราจะทำ เป็นเค้กนึ่งของเราวันนี้นะคะ เฟิร์นจะใช้เป็นพิมพ์ตัวนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่จะทานเองนะคะ หรือว่าทำทานที่บ้านนะคะ จะทานในพิมพ์เลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องทาน้ำมันก็ได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะทำให้มันสวยนะคะ แล้วก็ดูดีนะคะ เฟิร์นแนะนำให้ทาน้ำมันที่พิมพ์นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะ เราก็จะเทเขาลงไปในพิมพ์เลยนะคะ เราจะเทเขาลงไปในพิมพ์เลย ก็สำหรับใครนะคะ ที่ใช้พิมพ์เล็กกว่านี้นะคะ หรือว่าใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะเพิ่มลดเวลาในการทำลงไปอีกนะคะ ส่วนตัวแล้ว เฟิร์นจะใช้เวลาในการนึ่งเค้กนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความหนา หรือว่าความบางของเนื้อเค้กด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเทเขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการกระแทกเขาเบาๆนะคะ ให้หน้าเนื้อขนมเนียนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เนื้อขนมนะคะ เนียนแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาไปนึ่งนะคะ เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเค้กก็จะประมาณนี้เลย เราก็จะนำเขานะคะ ใส่ จานแล้วก็แต่งหน้าเค้กกันเลย นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ใส่จานเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น เนื้อครีมที่เราแยกตั้งแต่ตอนแรกนะคะ อันนี้เอาไป นึ่งนะคะ ให้เขามีความเหลวขึ้นสักนิดนึงนะคะ เราก็จะนำมาตกแต่งหน้าเค้กของเรานะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีถุงบีบนะคะ จะใช้เป็นถุงใสแบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายดีนะคะ แล้วก็สะดวก แล้วก็จะนำเขาใส่ลงไปในถุงเลยนะคะ ก็จะนำเขาใส่ลงไปในถุงเลยนะคะ เมื่อใส่ลงในถุงเสร็จนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะบีบนะคะ บีบเขาตกแต่งหน้าเค้กของเรานะคะ แล้วก็ พับ เราก็จะทำการพับนะคะ มุมเข้ามาให้เข้าเหมือนถุงบีบนะคะ ให้มันเป็นตุงๆตรงปลายนะคะ นี่ให้มันเป็นตุงๆตรงปลายนะคะ ก็หมุน นะคะ หมุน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  ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะทำการตกแต่งหน้าเค้กนะคะ ก็เราแล้วแต่เราจะตกแต่งนะคะ เราจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย อันนี้เฟิร์นจะทำเป็น รูป ชื่อช่องนะคะ แล้วก็จะบีบเขาลงไปเลยนะคะ แล้วแต่เราจะทำเลยนะคะ รูปอะไรก็ได้ค่ะ บีบเลย นี่นะคะ เฟิร์นก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าก็มือใหม่หัดทำเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับการทำเค้กง่ายๆนะคะ แค่ใช้วัตถุดิบเพียง2อย่างเท่านั้นนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ต้อง ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ